สวัสดีค่ะที่มินิคะพาทุกคนมารับของฟรีค่ะ จะเป็น bundle ฟรีนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนี่นะคะ เขียนคำว่าฟรีเนี่ยเต็มเลยนะ พวกนี้เนี่ยฟรีหมดเลยค่ะ ทุกคนสามารถรับได้นะนี่มีน้องวัวด้วยนะคะ ยังคงสามารถรับได้อยู่นะคะ แม้ว่าจะเย็นแล้วก็ตามนะคะทุกคน แล้วก็ต่อมาเนี่ยจะเป็นพวกใบหน้าต่างๆค่ะทุกคนนี่อันนี้ก็จะเป็นพวกมาใหม่นะคะ ตั้งแต่เมื่อคืนกันแล้วนะคะ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะ ใครนะคะยังไม่ได้รับของฟรีเนี่ยที่เป็นหน้าเก่าๆนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ยังคงสามารถรับได้อยู่นะคะสำหรับหน้าพวกนี้ค่ะ ก็สามารถไปรับกันได้นะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะทิ้งลิงก์ไอเทมนะคะไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะสำหรับวิธีการรับนะคะ ทุกคนเนี่ยสามารถกดเข้าไปนะคะในไอเทมที่ตัวเองอยากได้นะ แล้วกดปุ่ม buy ปุ่มสีเขียวค่ะ แล้วกด get now ได้เลยค่ะ เพียงนี้นะคะ เราจะได้รับของฟรีเป็นที่เรียบร้อยเลยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะทุกคนตอนนี้เนี่ยเรามี Twitter แล้วนะ บางครั้งนะคะที่ไอเทมเนี่ยมันมาใหม่นะคะ พวก bundle หรือว่าหน้าตาอะไรแบบนี้เนี่ยบางทีมันมากระทันหันนะคะแล้วมันก็จะหายไปอย่างรวดเร็วนะ เพราะงั้นเนี่ยเราก็จะมีนะคะเป็นการโพสต์ใน Twitter ค่ะ เป็นการโพสต์ลิงก์ไอเทมนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าไปกดรับกันได้เลยนะคะ ก็อย่าลืมเนี่ยกดแจ้งเตือน Twitter ของเราไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะทิ้งลิงก์ Twitter ของเราเนี่ยไว้ใต้คลิปนี้ค่ะ สามารถไปกดติดตามนะคะ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ได้เลยค่ะ ยังไงคะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอคลิปหน้าค่ะบ๊ายค่ะ